สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปแต่งรถ อาร์ สามสิบสี่ เนาะทำยังไงนะครับให้มันขึ้น พัน แรงม้านะครับก็เดี๋ยวเราจะลองไปเริ่มตั้งแต่ซื้อรถเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะทดสอบเครื่องเดิมให้ดูก่อนนะครับว่ามันได้กี่ม้านะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มซื้อรถกันเลยนะครับโอเคเข้ามาในบ้านเนาะจากนั้นนะครับมาที่ Buy and Sell นะครับแล้วก็ Auto Show นะฮะ โอเค แล้วก็เลื่อนไปนะครับเลื่อนไปนิสสันเนาะมันจะอยู่ในร้านค้าธรรมดานะครับตัวนี้ อาร์ สามสิบสี่ หาได้ในร้านค้าธรรมดาได้เลยไม่เหมือนภาคสี่นะภาคสี่มันจะต้องไปหาจาก quest นะครับโอเคเราเจอ Skyline เรียบร้อยแล้วเนาะจากนั้นเราก็กดเข้าไปเลยครับกดซื้อเข้าไปเลยนี่นะฮะเลือกสีได้นะครับเดี๋ยวอยากอยากแต่งเป็นพอแล้วกันเอาพอวอลเกอร์แล้วกันอ่ะโอเคนะครับก็เลือกสีไปเลยนะฮะเดี๋ยวจะพาไปแต่งนะครับเป็น รถเครื่องเดิมยัดสุดนะยัดสุดนะครับเป็นเครื่องเดิมยัดสุดเนาะ อ่ะก็มาที่แต่งรถนะครับมาที่ Upgrade and Tune นะครับแล้วก็เลือก Custom เนาะจากนั้นนะครับให้เราเดี๋ยวไปดูที่นี่ก่อนนะครับเครื่องเดิมมันอยู่นี่นะ เครื่องเดิมนะครับจะอยู่ที่กด Y เนาะมันจะบอกแรงม้านะครับตอนนี้เครื่องเดิมอยู่ที่สามร้อยยี่สิบเจ็ดม้านะครับสามร้อยยี่สิบเจ็ดม้านะฮะ อ่านี่เครื่องเดิมนะครับเครื่องเดิม โอเคเนาะ เดี๋ยวเราไปลองยัดนะครับเครื่องเดิมเนาะก็จะยัดเต็มเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราแต่งเต็มแล้วนะแต่งสุดแล้วเนาะเราไปดูกันก่อนนะครับว่าได้กี่ม้านะครับโอเคเข้าไปดูเนาะกด Y หนึ่งทีนะฮะ ได้เจ็ดร้อยเก้าสิบแปดม้านะครับเดี๋ยวไปลองขับกันดูนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลอง top speed กันดูนะครับผมเดี๋ยวพาไปที่ตัวทางด่วนแล้วกันเนาะ โอเคครับก็ที่อยากมาทำนะก็เพราะว่า อยากลองให้ทุกคนเนาะคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่นะครับที่เขาไม่รู้เลยว่ารถพันม้านะครับมันแต่งยังไงให้มันถึงพันม้านะครับรถเดิมๆเลยรถเครื่องเดิมอย่างเงี้ยมันทำยังไงให้พันม้าเนาะหรือมันต้องไปปรับอะไรตรงไหนหรือเปล่านะครับรถถึงจะแรงขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับก็ถ้ากระแสตอบรับคลิปนี้ดีผมจะทำคันอื่นออกมาให้อีกนะครับว่าคันอื่นมันไปพันม้าได้ไหมมันไปรถดิฟได้ไหมมันไปอะไรได้ไหมนะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวเราทางด่วนนะครับอยู่ข้างหน้าเราเนาะ เดี๋ยว top speed นะครับว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเริ่มเลย เกียร์ห้าลากสุดเสียงนะฮะเมื่อกี้ สามร้อยยี่นะครับ ตอนนี้สามร้อยสามสิบแล้ว ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบนะครับสามร้อยเจ็ดสิบเนาะเดี๋ยวลองลงเนินข้างหน้าดูนะฮะ โอเคสามเจ็ดสองนะครับเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า สามแปดศูนย์นะครับสามแปดศูนย์เนาะเดี๋ยวเราไปเข้าบ้านกันนะครับแล้วก็มาลองนะครับว่า พันม้ามันจะเหยียบไปเท่าไหร่นะครับผมโอเคเนาะเดี๋ยวขอตัวพาทุกคนเข้าบ้านก่อนนะครับเมื่อกี้ได้เจ็ดร้อยกว่าม้าเนาะเดี๋ยวเรามาแต่งใหม่นะครับ เข้าไปเลยนะครับอ่ะดูดูก่อนดูก่อนเจ็ดร้อยม้าจริงๆนะ โอเคนี่นะครับเจ็ดเก้าแปดนะครับก็เกือบเกือบแปดร้อยแหละอ่ะแปดร้อยม้านะครับมันสุดแล้วเดี๋ยวเราไปอ่ะเข้ามาที่นี่นะครับมาที่รูปเฟืองเนาะแล้วก็ยกเครื่องใหม่นะครับตรงนี้ ยกเครื่องใหม่นะครับให้หานะครับอันนี้เครื่อง วี แปด มันก็ขึ้นพันได้เหมือนกันนะแต่ว่าเครื่องที่ใช้วันนี้เป็นตัวนี้นะครับ Racing สามจุดศูนย์ แอล นะครับหรือว่าเครื่อง สอง เจ นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง วี แปด เหมือนกัน สามจุดห้า ลิตรเนาะอันนี้เครื่อง วี สิบ นะครับแต่เราจะใช้เป็นตัวนี้ครับ สอง เจ อ่ะลองฟังเสียงดู โอเคอ่ะถ้ายัดเข้าไปเป็นเท่าไหร่โอ้อันนี้แค่เครื่องเดิมนะเครื่องเดิมมันให้มาแล้วนะฮะแปดร้อยม้านะครับ สอง เจ เครื่องเดิมแปดร้อยม้านะครับโอเคยัดเข้าไปนะครับจากนั้นนะครับให้เรามาแต่งเพิ่มนะครับ เมื่อกี้ก็ยัดเครื่องเดิมมาแล้วแปดร้อยม้าเนาะเครื่อง สอง เจ เดิมๆนะครับแปดร้อยม้า โอเค อะไรอะอะไรมันมีแค่นี้นะฮะอะไรมีแค่นี้อ่ะเดี๋ยวลองไปดูกันก่อนนะครับกด Y ดูทีนึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ม้านะครับคันนี้ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ม้าเรียบร้อยนะครับสำหรับ อาร์ สามสิบสี่ นะฮะ โอเค ติดตั้งไปเลยนะครับเมื่อกี้ขับสี่ไปแล้วนะถ้าเราทำขับสองล่ะรถมันจะวิ่งไปได้เยอะอีกอ๋อความแรงลดลงฮะขับสองความแรงลดลงโอเคงั้นเราไม่ใส่ครับเราใช้ขับสี่เหมือนเดิมครับ โอเค อาร์ สามสิบสี่ นะครับเดิมโรงงานมันเป็นขับสี่เนาะใครจะไปดิฟก็ลองแต่งเป็นขับสองหรือไม่ก็ทำขับสี่ดิฟก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปที่เดิมกันเลยนะครับสำหรับทางด่วนเนาะ โอเคนะครับ เรียบร้อยเนาะมาที่ทางด่วนนะครับ เกมนี้นะครับรถเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเครื่องนะครับ เครื่องก็จะเสียงเปลี่ยนด้วยนะ เกมนี้มันเอาอิงตามจริงเลยนะครับ เปลี่ยนท่อเสียงเปลี่ยน เปลี่ยนกรองเสียงเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเครื่องเสียงเปลี่ยนนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับ เมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะ สามร้อยแปดสิบ นะครับ โดยประมาณเนาะ คันนี้จะถึง สี่ร้อย หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ถ้าเปลี่ยน สอง เจ มาแล้ว เชโดทะลุสี่ร้อยทุกคนทะลุสี่ร้อยทะลุสี่ร้อย ไปแล้วไหลไหล เดี๋ยวไปดูตอนลงเนินนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับอันนี้สี่ร้อยยี่แล้วนะ นี่เลขแดงๆมาปิ่มๆแล้ว โอ้โห แรงจนสไลด์ แรงจนสไลด์นะแรงจนสไลด์เดี๋ยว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 ขอไปตั้งหลักใหม่ก่อนเอาใหม่นะครับเมื่อกี้แรงจนสไลด์เนาะเอาใหม่เนาะ รถโคตรเยอะเลยอะ กว่าจะถึงเนินโอ้โหกว่าจะถึงแบบทางลงอะฮะใกล้แล้วใกล้แล้วฮะสี่ร้อยยี่สิบหกนะครับน่าจะได้สี่ร้อยสามสิบอยู่นะผมว่า สี่ร้อยยี่สิบแปดแล้วโอเคอ่ะลงเนินครับลงเนินสี่ร้อยสามสิบครับสามเอ็ด สามสองครับ สามสามครับ สุดแล้วสี่ร้อยสามสิบสาม โอเคนะครับสำหรับเครื่อง สอง เจ แล้วก็ตัวนี้วางเป็นพันม้านะครับ หนึ่งพันสองร้อย ม้านะครับโอเคเนาะ ก็คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับคันหน้าจะเป็นอะไรก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับเผื่ออยากให้ผมทำคันไหนเป็นพันม้าหรือว่ารีวิวอะไรยังไงก็ลองพิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับผมสวัสดีครับ